ครับวันนี้ผมทีมงานดังแล้วมากมายครับ วันนี้เราจะมาเล่นอ่าไพ่สลับที่ครับ ตอนนี้เราจะมีไพ่สีแดงสามใบ ก็สีดำอีกสามใบ อ่าอันนี้ผมเล่นช้าๆก่อน อ่าซูมมาเลยซูมมาเลย อันนี้ฝั่งนี้เป็นสีแดงฝั่งนี้เป็นสีดำนะครับ ทีนี้เวลาเราเล่นไพ่สลับที่ตัวนี้เราจะเสียบสลับแบบนี้ครับ สลับกัน อ่า อย่างนี้ก็จะเป็นแดงดำแดงดำแดงดำอ่าทีนี้ผมดีดนิ้วทีนึงเนี่ย มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อ่า ตัวนี้เดี๋ยวเฉลยให้เลยครับ เวลาเราเล่นสลับที่นะครับ จังหวะที่เราจะเสียบสลับกันเราจะดึงไพ่มันสลับกันอย่างนี้ครับ อ่า สลับกันอย่างนี้ ทีนี้เวลาเสียบผมเสียบให้ดูเลยปึ๊บ อันนี้เราเสียบจริง ๆ อ่า มันก็จะสลับกัน แต่ความจริงแล้ว ทุกใบจะเป็นสีเหมือนเดิม
บอกพี่สลับอีกรอบได้ไหม
นะครับ อ่า เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่า เวลาเราสลับเราจังหวะที่เราไพ่ลงนี้เราดึงลงแล้วก็ อืม สลับใบแรกกันให้เป็นอย่างนี้ ครับ แล้วก็เสียบ เสียบ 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 โอเค มันก็จะมาเป็นเหมือนเดิมอย่างนี้
ครับ
ครับ ดังแล้วมากมายครับ